อันนี้โหดจริง
อืม
ปกติที่ผ่านมาผมพยายามจะบันทึกเสียงเอาไว้นะครับ
ครับ
แต่ไม่เคยบันทึกได้เลย
อ่า
แต่ครั้งเนี้ย ผมบันทึกไว้ได้
เฮ้ย
ขออนุญาตนะครับ
ครับครับ ปิดซาว
モカちゃんが教えてくれたいろんな見た目になれるアプリなんだって。
ไม่ค่อยเอาอัพ
ไม่รู้อะ
โอเคมา
ซื้อ War Machine เราซื้อ
เลิกพูดถึงเรื่องเกมเออแล้วพูดถึงเกมผีเฮียดีดีกว่า
ใครขับรถวะ
อ่านเรื่อง
กูขับรถวะ
ขับหมดไอ้เฮีย
เฮ้ย ปองกูขับรถวะ
กูก็ขับรถ
ว่ะ
This was the World Killer movie by these Darlings. Now coming to the news. The local
ต้องต้องเปิดเปิดเพลงดอกป๊อปแคนดี้เว้ย
So if anybody sees a suspicious
ที่ข่าวข่าวข่าวบอกด้วย
ว่า
มันมันไม่สนมันปิดมันปิดก่อน
I know that my grandpa used to leave an extra pair of keys in the barn.
เหมือนเตือนมั้ง ด้านหน้ามัน jump scare ใช่ไหม
ไม่รู้
ดอสักดอสัก
ไปกันแล้วไปเอากุญแจให้สองคนไปเอากุญแจ
ไอ้ กูเปิดไม่ได้ไม่เห็นไหม
ไม่มัน
กูมองไม่เห็นว่ะ ไม่ได้เปิดไฟฉาย
กูตกใจเสียงไอ้สัตว์เปิดเสียงโคตรดัง กูเอาขัดมาดูนะ
เดี๋ยวรอรอสองคนแล้วกัน
อ๋ออรรถรสเกมบ้างเปิดเสียงดังดิอรรถรสเกมพี่
แม่งเกมผีเอาเอาไอ้ยาเอาเจออวตารกูเข้าไปแม่ง
เฮียกูเปิดเสียงดังตั้งแต่ไอ้เหี้ยเกม Minefield อะไรไอ้สัตว์
ไมฟิลเกมเฮียอะไรวะ เกมผี
พี่อย่ารู้เลย
เดี๋ยวกูต้องเล่นแบบ realistic ไหม เล่นแบบใช้จอยมันใช้จอย
เฮ้ยอะไรอ่ะ คันโยก
เมื่อกี้ผีโผล่ด้านหลังมึงอะบอง
ไม่รู้
ทีโม
พี่กวางกวางมองด้วย
พี่กวาง
ไม่มีอะไร
นี่ไง
Yes that man
อุ้ยเฮียพี่ตีแป๊กวิ่งอย่างเร็วเลยไอ้เฮีย
กูมาอยู่ชั้นวนนั่นแหละ
โอ้นั่นไงนั่นไงมันมาให้อยู่
ไหน mark ไหน
เว็บเราจะไปด้วยกันเว็บ
นี่ generator ป่ะ
นั่นลองนั่นลอง
น่าจะ
ไป generator part
ได้ละ
อ๋อต้องหา generator part
ค้นหาชิ้นส่วน
อ๋อนี่ไงเจอละ
ไปในฟาร์มโรงนาและห้องใต้ดิน
อ๋อน้ำมันน้ำมันน้ำมันอยู่โรงนาจำได้จำได้พี่ภูมิไปเก็บคนเดียวเลย
เฮ้ยไอเว็บ
คอมึงตาย
ไอเว็บออยอัพเลยเว็บเว็บออยอัพเลย
ไม่เป็นไรพี่ผมดูพี่อยู่ข้างหลัง
เอ้าลูกแค่มีลูกดูที่อะไร
ไว้ใจกูมันไม่มีตัวเหี้ยอะไรอยู่ด้านหลังหรอก
ผีอยู่ไหนวะกูกูไม่เห็นว่ะเว็บ มันบอก look at me อ่ะแล้วกูเดินเข้าไปดูใกล้ๆอ่ะแล้วมันก็หายไปเลยเว้ย
ฟิว
เดิน
หรือกันมี เหลืออะไรเหลือออย
เขาบอก
เอาแล้ว ออยเอเว็บออยอัพโชว์ดิ
โอเคเรียบร้อยเราเก็บหมดแล้ว
ไอจอกูมืดกูไปดูที่อะไร
เปิดไฟฉายดิ
กด F อะกด F
ไม่จอกูซ่าเว้ย
หน้ามืดไปแล้ว พี่ภูมิ
มาที่ห้องตรงห้องปัดไฟเร็ว
มันมันบอกให้ look at me กูก็ไปดูอ่ะบอกแล้วจอกูมันซ่าเลยอ่ะ
ปองปองปองไปดูตีนะเดี๋ยวกูลงไป
อ๋อมันบอกให้เราไปอุ้ยเชี่ยพี่ตีไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ย
ฟาร์มเฮาส์ขนมปังนี้
อย่าเล่นตลกของมันเด้อไอ้เหี้ย มันจะมีรหัส
ต้องด้านบนดิ
ตำรวจบ้านนาแล้วก็ มันง่ายไปไหมเนี่ยผียังไม่เจอสักตัวเลย
เจอแล้ว jump scare หายไปแล้ว
จำสแกนโง่ๆไอ้เหี้ย
jump scare โดนตัดไปแล้ว
ไอเว็บเว้ยกู ไอเว็บเว้ยกูกูไอ้นั่นนะกูเดินผ่านไปเลยเว้ยกูกูไม่ได้เปิดไฟฉายด้วยซ้ำเว้ย
เอ้ยเราเปิด
ต้องให้ปองกิน
เจ็ดหก
อันนี้แล้วเดเรา
คนเดียว
สองสี่
เปิดเครื่องปั่นไฟแล้วเด
โอ้อะไรอะไดอารี่
เออ
เฮ้ย ลุกกันมีลุกกันมีเลยลุกกันเฮ้ย
เอเบียไอจูดูนา
เฮ้ยเฮ้ย
โค้ดน่ะมีโค้ด
จูจาวิจูอะไร
เฮ้ย
พี่บอยเอาพี่เบสออกด้วยแกหลับไปแล้ว
เอาออกไปแล้วเอาออกไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมกูจอสาวะ
ได้ไหม
ช่วย
ใส่โค้ดได้บอ
มันใช่ไหมวะเว็บ
พี่บอยพี่บอยพี่บอยออกไปก่อนพี่พี่บอย
มันมันมันใช่ไหม
อะไร
นักร้องกำลังมันเลยพี่ กูกูเล่นเกมผีอยู่
ปล่อยปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไป
กูกูเล่นเกมผีอยู่พี่นักร้องมึงกำลังมันเลย
ปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไป ไม่กูกูแค่เข้ามาดูไงว่าแบบเออมึงเล่นเกมอะไรอยู่ไหนดูหน่อยสิ
ไม่เอาบอกอย่าให้พี่บอยดูเดี๋ยวพี่บอยติดสัตว์
ผีมันเป็นเหมือนกูทุกตอน
เดี๋ยวพี่บอยเจอว่าตากูแล้วติดสัตว์
ติดสัตว์ที่อะไรกูไม่เกี่ยว
โอ้เดบอล
พี่บอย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 เอาทิชชู่ไปพี่บอยพี่บอยเอาทิชชู่พี่
อะไร
Electric Door in Basement
มาทิชชู่พี่บอยมามาพี่
มันบอกว่า
เนี่ยเจอละ
ทิชชู่
Lab Test Subject
เหี้ยอะไรวะ test subject มีแบบด้วยเออ
เนี่ยวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวไม่ใช่
เปลี่ยนว่า
ชั้นใต้ดินเปล่าวะ
มันเคี้ยวอะ
นี่ไง เจ็ด ใส่โค้ดไม่ได้
โอ้ยตะกี้มันวิ่งด้วย
อะไรวิ่ง
มันวิ่งผ่านอ่ะมันสุ่มหรือมั้ง
ใส่โค้ดไม่ได้
อันนี้เปิดห้อง
มันสุ่ม jump scare บอง
หาอย่างอื่นไหม ต้องหาอย่างอื่นก่อนแน่เลยกูว่า
ไอตีตอนนั้นกูถามไปว่าเน็ตมึงหลุดหรืออะไรอ่ะที่แบบมันหมุนติ้วๆอ่ะคือแบบเออเรียบร้อย
เน็ตหลุดดิ เน็ตหลุดดิ
ไปดูบ้านฟาร์มไหมไปไปไปดูไอ้ตรงไอ้เฮียน่ะฟาร์มที่เรา
กูถามกูตั้งนาน
ปาไปดูฟาร์มเฮาส์
ไปเอานั่น
ไปแยกแยกกันไปดูเดี๋ยวรอตรง basement
เดี๋ยวกูไปบานแล้วกัน
แม่
เดี๋ยวกูไปกับไอ้ปองแล้วกัน
ทำไมไม่มีเพลงไม่มีเพลงไม่มีเสียงเฮียไม่มี sound effect เฮียอะไรเลยอะ
ไปกับพี่ตีสองคนระวังนะ
พี่ตีไฟกระพริบอะ
หูกูฮะหูกู
อะไรวะ เฮ้ยอะไรอะอะไรแบบ
ชั้นบนมีอะไรอ่ะ
คุยอะไรแบบ
ชั้นบนมีอะไรวะ
ไม่มีเฮียเลย
มันเป็นโน้ตอ่ะ เราต้องหาโน้ต
อย่า Slender Man
Slender Man yeah yeah
Hell yeah
kidnap the kid let's go สำรวจรอบๆก่อนดิมึงจะวิ่งไปไหน
ปองรู้อะไรน่ากลัวกว่า Slender Man พี่บอยตอนเจอเด็ก
เว้ยทำไมข้างหลังมันโล่งอย่างเงี้ย
ไปข้างหลังมันมีทางด้วยอ่ะปอง
ทางเฮียอะไรมันมีรูให้สัตว์
เหมือนมันมีทางเลยอ่ะเอาไหม
เฮ้ย
อะไร
ไม่รู้
ปองระวังนะ
ปองหลอนเราไอ้เหี้ย
หลอนมาแล้ว
ปองหลอนเรา
ตอนนี้แม่งไม่มีอะไรเลยอะ วิ
ระวังนะปอง
วิดิโก้
เออ
เอ้ยพี่เห็นเสาแดงไหม
เออเห็นเห็น อ๋อ มันไม่ใช่เสามันเป็นไอ อะไรสักอย่างจำไม่ได้ละ เหมือนไม่ใครเดินตามมาเลยว่ะปองตอนที่ กูออกจากยาแล้วอ่ะ
Electric door in the basement.
เอ้าเจอละ
เอา เอา
Maybe there's more behind it.
ไอ้เหี้ย
มันมันอยู่เตียงด้านบนเออเอา
ไป ไปไปเปิดประตูกันปอง
ไป
ด่านอะไรนะ
อุ้ยเฮียแม่งวาร์ปเลย
ไปให้ให้ปองเปิด
Doing down here? Is this some kind of lab?
ไอ้ปองไม่ตกใจคนเดียวไอ้เหี้ย
บอกบอกแล้ว
ใจคนเดียว
ปองเปิด บอกแล้วว่า เปิด
พี่ฟูบริษัท
What is that sound?
เอ้าบอกไม่ได้
ไอ้พี่บุ๋ม
เออต้องขึ้นขึ้นไปด้านบนปองปอง
เฮ้ย เอ้าเฮ้ย
ปองนำนำ
พี่บุ๋มพี่บุ๋มไม่เหมาะเว้ยอวตารกูไปใส่น่าจะเหมาะกว่า <laughs> อยู่ข้างในอะ
เดี๋ยวกูไอ้ปองเดี๋ยวกูนำเองมึงไปหลบไปหลบไปนะ
หลบไปเฮียอะไรกูตากล้องเด
ไอ้เหี้ย ไอ้เว็บกูว่าอนาคตไอ้ปองไม่งเป็นโรคหัวใจแน่เลยวะ
เอาเอา
เอ้า
เอา
He saw me! I have to run!
วิ่งวิ่งวิ่งกลับเข้าไปอ่ะ
เออ
วิ่งตามก็ได้
ก็ก็เราเราแค่ปิดประตู
There has to be another way to escape. The grate is covering a hole. I have to find bolt cutters fast.
ตัดปองตัด
ตัดไหน ตัดได้ทุกคนอ่ะ
เรามี bolt cutter เราเรามีเราไม่มี
ตัดหัวพ่อ
bolt cutter
นี่ปองน่าจะตัดเนี่ยน่าจะแถวเนี้ย
จำจ
กด E จำกด E จ
อีจำอีจำใครอีจำ
ที่นี่ที่ไหน
สัก
ำเย่เย่
ที่หนึ่งว่าได้วิ่ง แน่
He's down here too? I need to hide.
โอ้ยยังกูจะวิ่งไปหามันเลย
โอ้ชิต
เออพี่ตีเห็นด้วย คุยพี่ตีมันตามเราไอ้เหี้ย
ำเอาผิด Oh my god
เอาไปดิพี่
โอ้
มันมี
กูรอด
อีกอันหนึ่ง
ไอ ไอปอพี่บูมกดไปเลยกดไปเลยมันจะมันจะบอกเลยพี่กดกดที่เครื่องหมายเลย
เออกูจะบอกกูตายแล้วอะ
กด revive ได้กด revive ได้ สี่เหลี่ยมคือสาม
สี่เหลี่ยมคือสาม อ่ะแล้วก่อนก่อนสี่เหลี่ยมมันมีอีกอันหนึ่งอ่ะ
เดินหาอยู่
มั่วไปเลยกลัวเหี้ยอะไรอ่ะ
อ่ะงั้นสาม
เลขสุดท้ายนี่
That's not it.
สาม
Each shape needs its match.
สองหนึ่งหกสาม
กูกลับที่ซ่อนกูละกูกลับที่ซ่อนกูละ
สี่เหลี่ยมมันจะมีสี่เหลี่ยมแบบ ไอ้หน้า
Wrong. I need to match the right numbers to the right shapes in the correct order.
สี่เหลี่ยม แบบ สี่เหลี่ยมที่มันวางเหมือนหกเหลี่ยมอะ
ลูกตา
ดูหน่อยดิ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูให้
พี่หมูวิ่งพี่หมูวิ่งพี่หมูวิ่งวิ่ง
Wrong.
พี่ภูมิวิ่งพี่ภูมิวิ่ง
I need to match the right number.
วิ่ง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  วิ่ง
That's not it. Each shape needs its matching. Wrong. I need to match the right numbers to the right shape.
วิ่งดิบองรอยเหี้ยอะไรอ่ะ
เข้าห้องเข้าห้องเข้าห้องสักห้องหนึ่งอะไรห้องไหนก็ได้
That's not it. Each shape wrong. I need to match the right numbers.
ไอ้เหี้ยมันล็อกรหัสอะ มันต้องล็อกแบบไป
That's not it.
หา
Each shape needs its matching.
ต้องหาก่อนอ่ะ
โอเคกูได้ละ
ไอ้เลขสามมันคืออะไรอ๋อ มันคือสอง
พี่ตีจ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
สองหนึ่งสามสี่
Fine.
ไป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 
วิ่งวิ่ง
บองสู้ๆนะบองกูไปละ
มึงใครเนี่ยไอ้เหี้ยมึงใครเนี่ยไอ้สัตว์
ต้อง
ปล่อยให้บองไปเถอะ
explore แล้วแหละต้องออกไปออกออกไปหาตัง
พี่จ๋า
ไป กลับกลับ
ทางออก ทางออกครับไปเอามาหาทางออก
โอ้ย
ให้ให้หา
บันได
โอ้ยจอซ่าจอซ่า
แลบแล้วก็ ให้หา ให้สำรวจแลบแล้วก็หารูบน เพดาน
ไอ้ปองเดินทำไม
มามาจากทางนู้นอ่ะ
ไหวเบิร์ดไอ้ปองเป็นโชค อุ้ยเหี้ย
อยู่ขวา
บอกให้เราหา hole ตรง the ceiling
เออมันต้องมันต้องหารู
เฮ้ยตรงที่มันเป็นสี่เหลี่ยมหมายเลขสี่อะมาเลย
มี
ฝั่งขวาฝั่งขวามาเลย
I know the rules and so do I
ดีดีดี ตรงนี้ แล้วน้องน้องเมฆอะ
โอ้โหมึงเมาเมาชื่อ
โอ้มาหมดเลยมาหมดเลย
มาทุกคนเลย
I know the rules and so do I
ตรงนี้มีไฟฮะมันจะเป็น
There's a Freddy Fazbear Oh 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 oh.
มึงเดาง่ายเกิน
นี่ไม่ต้องใช้ไฟฉายแล้วประหยัดแบตไว้มันถึงมันจะไม่มีแบตได้จำกัดก็เถอะ
ไม่มีแบตไอ้เหี้ย
ที่อะไรอะ
อันนี้ช็อตไหมไม่ช็อตไหม
ไอ้ backroom มอง backroom มอง
โอ้ยห้องน้ำเด็กเก็บสบู่ Pick that up
แล้วพี่อะไรมึงเป็นอย่างนี้เนี่ย
Pick that up เฮ้ย
เป็นไงพี่ภูมิเจอ night ตานี้ไอเจอ night วันนี้
ท้อเลยอะ กูท้อต่างกับบอยอะไรเฮียยิงเฮียอะไรมึงโดนไม่โดนสักเม็ด
That smoke is too hot to get
เปิดวาล์วหาวาล์วเปิดหา วาล์วเปิด
There has to be some way to shut it off.
บองรู้ใช่ไหมบองรางวัลมันเป็นยังไง
เคยตายอ่ะ
รีโวฟ
เฮ้ยบองได้ยินเสียงใช่ไหม
พี่ผมมาอยู่แถวนี้
ใครพี่ภูมิอยู่ในนี้
ใครจ้า
นี่เจอแล้ว
ใครจ้าได้ยินไหมว่าเสียง
เราต้องเปิดไอ้อันนี้ด้วย
ไม่ได้ยิน
ใคร
ได้ยินเสียงไหม มีคนทอดไข่อยู่
ได้ยินดิ
เนี่ย
เก็บเร็วจัดอะเกมง่ายๆเหี้ย ง่ายกูรู้สึกแย่มาเล่น
โอ้โอเว็บเจอแจ็คพอตใช่ไหม
ไอเว็บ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 เว็บไปเว็บ
เฮ้ยพี่ตีไอ้เหี้ยเสียงข้างหน้าหลอก มันไม่ใช่เสียงคน
พี่กับน้องเมฆมาเดินแยกมานะ
ผมอยู่กับไอ้ปองยับเลยนะอยู่กับไอ้ปองยาว
เฮ้ยอะไรใครอ่ะ ผีมันไม่ยัดซอกมันหรอก กูว่าเราหลงทาง
ใช่พวกกูหลง
เว้ยนี่ไง นี่เปิดแล้วฝั่งนู้นก็มีปัญหาเนี่ย
ไอ้นี่เปิดแล้วใช่ไหม
เออ
อุ้ยปองวิ่งวิ่งปองวิ่งวิ่งปองวิ่ง
กูรู้ว่ากูต้องวิ่งพี่ตีกูรู้ว่ากูต้องวิ่ง
ไอ้เก็บเดอะเมสอาจจะออกทางนี้ก็ได้ปอง
พ่อไงเฮีย มีใครเจอประตูแล้วบ้าง
ข้ากำลังไปสาย ข้าเจอประตูแล้ว
เฮ้ยมีคนออก
เอ๊
โย
ให้แล้วเย
ะ
้
chapter หนึ่ง award
สองเต็ม สิบ jump scare เยอะไปหน่อย
Gotten Form
走れソリを風のように月に腹をパドルパドル走れソリを風のように月に腹はははパドルパドル。 Merry Christmas!